ห้วยยางฟิล์มตั้งใจเสนอ ศูนย์สารสนเทศตำบลต้นแบบเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตตำบลห้วยยาง อำเภอแกลง จังหวัดระยอง
ตำบลห้วยยาง แต่เดิมเป็นหมู่บ้านเนินค้อ หมู่ที่ ห้า ตำบลเนินค้อ และแยกเป็นตำบลห้วยยาง เมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เนื่องจากมีลำห้วยลำคลองและมีต้นยางใหญ่เป็นจำนวนมาก สามารถเจาะเอาน้ำยางที่ต้นยางใหญ่มาใช้ได้ จึงชื่อว่าตำบลห้วยยางเป็นต้นมา ตำบลห้วยยางตั้งอยู่ด้านทิศตะวันตกของอำเภอแกลง โดยห่างจากอำเภอแกลงประมาณ สิบ กิโลเมตร มีอาณาเขตติดต่อกับตำบลวังว่า เนินค้อ สองสลึง ชากระโดน อำเภอแกลง และตำบลกระเฉด ตำบลสำนักทอง อำเภอเมืองระยอง มีทั้งหมด เก้า หมู่บ้าน คือ หนึ่ง บ้านคลองคา สอง บ้านน้ำเขียว สาม บ้านห้วยยาง สี่ บ้านเขาชากกรูด ห้า บ้านห้างยวน หก บ้านชากตะด้วง เจ็ด บ้านเนินดินแดง แปด บ้านชากพรวด เก้า บ้านท่ามะกัด ตำบลห้วยยางมีสถานที่ท่องเที่ยวและศูนย์การเรียนรู้ที่สำคัญ เช่น วัดคงคาวราราม วัดห้วยยาง ศูนย์เรียนรู้โคก หนอง นา นายจรัญปฏิบัติ และนายทรงศักดิ์ นักร้อง ตลาดชุมชนตำบลห้วยยาง สวนตายายแคมปิ้ง พิซซ่าเตาถ่าน สถานปฏิบัติศรัทธาภิรมย์ เนินทรายสอง ครอบครัวต้นแบบด้านเศรษฐกิจพอเพียง นายนพดล ตะมะวงศ์ ร้านค้าชุมชนตำบลห้วยยาง ศูนย์การเรียนรู้ไร่ทิพย์เกสร สถานที่ราชการได้แก่ โรงเรียนวัดคงคาวราราม โรงเรียนบ้านห้วยยาง โรงเรียนห้วยยางศึกษา โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านคลองคา ที่พักสายตรวจตำบลห้วยยาง องค์การบริหารส่วนตำบลห้วยยาง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลห้วยยาง ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลห้วยยาง ศูนย์อปพรตำบลห้วยยาง โดยตำบลห้วยยางได้รับรางวัลสารสนเทศต้นแบบเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตปี สองพันห ห้าร้อยหกสิบหก ระดับเขตตรวจราชการ ปัจจุบันได้จัดตั้งเป็นศูนย์สารสนเทศตำบลต้นแบบเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตตำบลห้วยยาง อำเภอแกลง จังหวัดระยอง เพื่อเป็นแหล่งการเรียนรู้ในพื้นที่ และสามารถนำข้อมูลจากศูนย์มาใช้ประโยชน์ในการจัดทำแผนงาน โครงการ กิจกรรม เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนได้อย่างเป็นรูปธรรม และนำไปประยุกต์ใช้ได้อย่างเหมาะสม รวมถึงหน่วยงานภาคีการพัฒนาในพื้นที่แต่ละองค์กรปกครอง สามารถนำข้อมูลดังกล่าวมาต่อยอดแผนงานโครงการ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีความพร้อมในการจัดตั้งศูนย์ดังนี้ หนึ่ง สถานที่ มีสถานที่จัดตั้งศูนย์สารสนเทศตำบลต้นแบบ และเปิดให้บริการได้ทุกวันทำการ สอง คณะทำงาน มีโครงสร้างหน้าที่ชัดเจน มีการประชุมสม่ำเสมอทุกเดือน และมีการทำกิจกรรมร่วมกัน สาม ระเบียบข้อบังคับ มีการจัดทำและแสดงเป็นหลักฐานชัดเจน สี่ แผนบริหารจัดการ มีการจัดทำแผนดำเนินการที่เป็นปัจจุบัน และดำเนินกิจกรรมตามแผน ห้า การจัดกิจกรรม มีพื้นที่พร้อมจัดแสดงข้อมูลชุมชน ข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ และมีความพร้อมในการให้บริการเช่น ข้อมูลทั่วไป เส้นทางสำคัญในแต่ละหมู่บ้าน และภาพรวมของตำบล การวิเคราะห์ข้อมูลชุมชน องค์ความรู้สู่อาชีพ หก การฝึกอบรม สามารถจัดหาพื้นที่และเครื่องมือในการฝึกอบรมได้ ทั้งภายในศูนย์และภายนอกศูนย์ ดังนี้ ภายในศูนย์ มีศูนย์การเรียนรู้รูปแบบโคกหนองนาของนายจรัญปฏิบัติ และเป็นสถานที่ฝึกอบรมการเลี้ยงไส้เดือน ภายนอกศูนย์ ได้แก่ หนึ่ง ศูนย์การเรียนรู้ไร่ทิพย์เกสร สอง ครัวเรือนต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียง นายนพดลตะมะวงศ์ สาม วัดห้วยยาง และสามารถจัดหาวิทยากรให้ความรู้ในด้านต่างๆได้ เช่น หนึ่ง กลุ่มสัมมาชีพบ้านท่ามะกะ ด้านการประกอบอาชีพเสริม เช่น พรมเช็ดเท้า สอง คุณจุฑาทิพย์คุ้มหอม ด้านการทำสวนทุเรียน สวนมะพร้าว นวัตกรรมทางการเกษตร นายวสันต์รื่นรม ด้านการเกษตรกรดีเด่น สาขาการทำสวน การทำพิซซ่า สี่ นายนพดลตมะวงศ์ ด้านครัวเรือนต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียง Safety Fruit Safety Fruit อาหารปลอดภัย ห้า นายจรัญปฏิบัติ ด้านศูนย์การเรียนรู้โคกหนองนา ท่องเที่ยวเชิงเกษตร หก นายสง่าเมืองธรรม ด้านแพทย์แผนไทย ตำรับยาไทย เลี้ยงวัว เจ็ด นางสมบูรณ์ปฏิบัติ ด้านการแปรรูปผลไม้ตามฤดูกาล แปด นางสมบัติประมวล วิทยากรด้านพรมอเนกประสงค์ และน้ำพริกแกง เก้า นางวันเพ็ญศรีสมบูรณ์ วิทยากรด้านอังกะลุงบ้านคลองคา สิบ นายไพโรจน์ศรีสมบูรณ์ วิทยากรด้านกิจกรรมอบรมการเลี้ยงไส้เดือน สิบเอ็ด นายสถิตบุญมา วิทยากรด้านการธนาคารเมล็ดพันธุ์ผัก สมุนไพร และต้นไม้ สิบสอง นางสาวนพรัตน์สวัสดี วิทยากรด้านชาทองอุไร โรงเรียนบ้านห้วยยาง การเผยแพร่และใช้ประโยชน์ โดยการนำข้อมูลจุดที่สำคัญต่างๆ ในตำบลห้วยยาง มาเผยแพร่ในรูปแบบ คิว อาร์ Code เพื่อให้ผู้ที่สนใจได้ใช้ประโยชน์ ซึ่งข้อมูลใน คิว อาร์ Code จะประกอบไปด้วยเส้นทางที่สำคัญในตำบลอาทิเช่น เส้นทางบ้านผู้นำท้องที่ท้องถิ่น สถานที่ราชการ สถานที่ท่องเที่ยว ศูนย์เรียนรู้ในตำบล ข้อมูลทั่วไปในแต่ละหมู่บ้าน และตำบล การวิเคราะห์ข้อมูลชุมชน และโครงการต่างๆ จากการทำประชาคมแผนชุมชน นอกจากนี้ยังเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ต่อบุคคลทั่วไป ผ่านทางเพจ เฟซบุ๊ก ของศูนย์สารสนเทศตำบลต้นแบบ เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตตำบลห้วยยาง กลุ่มไลน์ประสานงานของผู้นำตำบลห้วยยาง เพจอบต.ห้วยยาง อำเภอแกลง จังหวัดระยอง การใช้ประโยชน์จากการวิเคราะห์ข้อมูลชุมชน ห้า ด้าน โดยโปรแกรม ซี ไอ เอ จากการนำข้อมูลจปท กชช สองค และข้อมูลอื่นๆ ของตำบลห้วยยางในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบว่าภาพรวมของตำบลปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดีขึ้นในทุกด้านเมื่อเทียบกับการวิเคราะห์ข้อมูลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากการนำผลการวิเคราะห์ ซี ไอ เอ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาประชาคมเพื่อจัดทำโครงการต่างๆ ตามความเสี่ยงมาก พบว่า หนึ่ง ด้านการจัดความเสี่ยงชุมชน ปัญหามลพิษทางอากาศ แก้ไขโดยการจัดทำโครงการธนาคารขยะเพื่อลดปัญหามลพิษจากการเผาขยะ โดยมีการคัดแยกขยะแต่ละประเภท ก่อนนำมาจำหน่ายที่อบต.ทุกวันพุธ สัปดาห์สุดท้ายของแต่ละเดือน นอกจากนี้ยังเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับชุมชน มีการปลูกต้นไม้ในพื้นที่สาธารณประโยชน์เพิ่มขึ้นเพื่อลดมลพิษทางอากาศ สอง ด้านการจัดการทุนของชุมชน แหล่งน้ำในชุมชนไม่เพียงพอต่อการรองรับน้ำ โดยประชุมการวางแผนบริหารจัดการน้ำในระดับตำบล และเจาะบ่อบาดาลครบทุกหมู่บ้าน เงินทุนไม่พอเพียงต่อการประกอบอาชีพ โดยการจัดตั้งกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตตำบลห้วยยาง สาม ด้านการบริหารจัดการชุมชน ความเสี่ยงเรื่องพฤติกรรมการกินที่ส่งผลต่อโรค โดยการให้ความรู้เรื่องพฤติกรรมการกินที่ส่งผลต่อโรค ส่วนที่ดีอยู่แล้วแต่พัฒนาให้ดีขึ้น ด้านการบริหารจัดการชุมชน จัดตั้งกองทุนแม่ของแผ่นดินครบทุกหมู่บ้าน เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยสันติวิธี สี่ ด้านการพัฒนาอาชีพ ส่งเสริมสนับสนุนอาชีพให้แก่คนในตำบล และการปรับตัวเข้ากับสังคมผู้สูงอายุ ห้า ด้านการแก้ไขปัญหาความจน ช่วยเหลือและมอบเงินการประกอบอาชีพให้แก่ครัวเรือนที่ตกเกณฑ์ด้านรายได้ และดำเนินโครงการตลาดนัดชุมชนเพื่อตำบลห้วยยาง เพื่อให้คนในตำบลได้ออกมาค้าขายสร้างรายได้แก่ครอบครัวมากยิ่งขึ้น แปด เครือข่ายสนับสนุนการดำเนินงาน สามารถแสวงหาเครือข่ายเข้ามาสนับสนุนทรัพยากรการดำเนินงานได้ ดังนี้ หนึ่ง สถาบันการสร้างชาติ ทำโรงเรือนผลิตชาทองอุไร จำนวน หนึ่งแสน บาท สอง บริษัทสกิจชัย เอ็นเตอร์ไพรส์ จำกัด สนับสนุนตู้เย็นให้ธนาคารเมล็ดพันธุ์ผักสมุนไพร และต้นไม้แก่ห้วยยางแกลงโมเดลจำนวนหนึ่งตู้ สามารถแสวงหาเครือข่ายร่วมดำเนินกิจกรรมได้ เก้า ตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ตำบลห้วยยางได้รับรางวัลตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ดีเลิศระดับจังหวัดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิบ ความเหมาะสมของพื้นที่ พื้นที่มีความพร้อมของเครื่องมือในการให้บริการ มีไฟฟ้า น้ำประปา และเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ที่จอดรถกว้างขวาง